กำกับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรื่องที่พี่เมย์แล้วกันครับโปรเจกต์นี้มาถึงเวลาวันบวงของเราแล้ว กับซุ่มทำมานานทั้ง casting casting อะไรต่ออะไร
ใช่ค่ะ ก็จริงๆโปรเจกต์นี้ก็เริ่มกันตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็เลยข้ามมาปีนี้ก็หลาย ๆ อย่างก็จัดการมาเรียบร้อยค่ะ
มันมีความพิเศษยังไงฮะสำหรับโปรเจกต์นี้ที่
อืมจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ต้องเรียกว่าเป็นการเติบโตแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราเอ่ออยากจะให้ทุกคนได้เห็นการเติบโตของ มี ไม วาย เราก็เลยเลือกเนื้อหานิยายแล้วก็มาทำซีรีส์ที่มีความเติบโต เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มี ไม วาย จะทำซีรีส์เกี่ยวกับวัยเรียนจะมีความเกี่ยวกับวัยเรียนความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่รอบเนี้ยเราจะทำวัยทำงานและการแต่งงานแน่นอนอยู่แล้วมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนมันคือการเติบโตค่ะ
อ่าฮะ
อืมอย่างหนึ่งคือเป็นสองคู่เลย
ใช่ค่ะ
ยังไงคะพี่
ค่ะก็จริงๆรอบนี้คือเราอะอยากทำหลายๆคู่มานานแล้วแล้วก็รอบนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่เราหยิบยกความรักของหญิงๆมานำเสนอด้วยค่ะก็อย่างที่เราพูดมาตลอดอะค่ะว่า มี ไม วาย อยากนำเสนอความรักแบบไม่จำกัดเพศอะค่ะความรักไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงชายหญิงทุกอย่างมันคือความรักอะค่ะเพราะฉะนั้นครั้งเนี้ยค่ะ มี ไม วาย ก็เลยขอหยิบยกประเด็นเรื่องหญิงๆออกมานำเสนอด้วยเช่นกันค่ะ
ยังได้พี่พุ่มกับคนเดิมคู่ใจมาร่วมกำกับเรื่องนี้เป็นไงฮะพี่
ใช่ค่ะ
เอ่อจริงจริงแล้วก็คุยกับพี่เมย์ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับว่าจะมีโปรเจกต์นี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าโตขึ้นเราก็เลยแบบก็ยังบอกพี่เมย์ว่ายังไงก็ขอ ขอเงินทำเยอะๆแค่นั้นนะครับ
อ่า อ่า
<laughs> ใช่ปะ
ประเด็นคือเขาพูดตอนนี้ด้วยอะค่ะ
ปกติเรากำกับชายชายเดี๋ยวพอมาต้องมากำกับคู่หญิงหญิงเป็นไงฮะ
เฮ้ยผมว่ามันก็เป็นถ้ามองในมุมมองความรักก็ยังก็ยังเป็นความรักที่สดใสเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทีนี้ก็คงมีอะไรที่แตกต่างไปก็อยากให้รอชมนะครับ
อ่าฮะ
อืมพี่ตุ๊กตานะ
ถามพี่ตาบ้าง
ซึ่งพี่ตุ๊กตาค่ะครั้งนี้มาลง จี เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะเป็นการจับมือกันยังไงดีคะพี่ตุ๊กตา
ค่ะ จริงๆต้องขอบคุณทาง Be My Why ก่อนนะคะที่เป็นผู้จัดที่น่ารักแล้วก็มีผลงานนะคะอ่าให้ผู้ชมช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะอ่าได้ชมต่อเนื่องเลยเราร่วมงานกันมาหลายโปรเจกต์แล้วเนอะแล้วก็สำสำหรับโปรเจกต์นี้อะค่ะก็ขอให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจนะคะมีนักแสดงกลุ่มใหม่ด้วยแล้วก็มั่นใจได้ว่า Be My Why จะผลิตผลงานคุณภาพเช่นเดิมพบกันแน่นอนนะคะช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะกลางปีนี้ค่ะ
อ่าโอเคมาทานนักแสดงมากพี่จักรจันทร์ค่ะ
มาแล้วพี่จัน พี่จันก่อนเลยครับรุ่นใหญ่งานพี่จัน
<laughs> รุ่นพี่
เออรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
เออหัวหน้าแก๊ง
เรื่องนี้รับบทเป็นใครนะคะพี่จักรจันทร์
เรื่องนี้รับบทเป็นเจ๊อิ่มค่ะ เป็นหัวหน้าแก๊งของทุกคน เป็นหัวหน้าแก๊งเป็นสีสัน แต่ว่าให้ติดตามว่าจะเป็นสีสันยังไง
อ่า
รับรองถ้าจัดมาไม่พลาดแน่นอน
โอ้ บทพี่จันทร์แซ่บใช่ไหม
เรื่องนี้เป็นเบาๆแบบสนุกสนานใช่
อ่า
เราพักแบบอะไรที่แบบแรงๆบ้าง
พี่จันที่นาไปตัดสินใจมาเล่นซีรีส์วาย
คิดไม่นานค่ะ คิดไม่นานก็พออ่านบทแล้วก็ชอบก็รู้สึกว่าเอออยากเล่นกับเด็กๆน้องๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนบ้างเพราะว่าอีกเรื่องหนึ่งค่อนข้างที่จะแบบว่าเครียดแล้ว
อืม
ใช่
งั้นไปทางนักแสดงคู่หลักแล้วกันครับน้องใหม่เลย
แนะนำตัวหน่อยครับเป็นใคร
ครับ สวัสดีครับซันนี่วรรณรัตน์นะครับ รับบทเป็นสายลมในซีรีส์อ่า Wedding Plan The Series ครับ
ครับผมปลั๊กนภัสนะครับ รับบทน้ำเหนือครับใน Wedding Plan The Series ครับ
อันนี้
อ่ะเรื่องนี้บอก character คร่าวๆให้คุณผู้ชมเขาได้รับรู้สักหน่อย
ครับ ก็สายลมนะครับเป็นนักธุรกิจแล้วก็ในเรื่องนี้กำลังเป็นเจ้าบ่าวกำลังจะจัดงานแต่งแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมนิดนึงครับ แล้วก็ด้วยเรื่องราวต่างๆเนี่ยทำให้เราได้มาเจอกับน้ำเหนือ ก็ทำให้สายลมเนี่ยเริ่มที่จะแสดงแบบ character ตัวตนที่แท้จริงออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวเป็นไงต้องติดตามชมครับ
พักละครับ
ครับผมตัวน้ำเหนือนะครับ character จะเป็นคนที่รักการทำงานครับเป็นคนจริงจังกับการทำงานมากครับ แล้วก็มีความซุ่มซ่ามโก๊ะๆเล็กน้อยครับ แต่ว่าก็คอยสร้างความสุขให้กับทุกคนอยู่เสมอครับผม
ตื่นเต้นไหมคะนี่ผลงานเรื่องแรกของน้องทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
เอออ่ะพูดถึงความรู้สึกหน่อยเล่นผลงานครั้งแรกเป็นยังไง
ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ทาง Be My Why เนี่ยให้ให้ความกรุณาเลือกเราเข้ามาเป็นแบบรับบทสายลมตรงนี้ครับก็ดีใจมากแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมส่วนตัวก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากเหมือนกันครับ ก็เตรียมตัวเยอะมากเลยครับแบบว่าในการที่จะเล่นซีรีส์เรื่องแรกครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
ซึ่งคู่ของเราเป็นคู่หลักเลยนะเหมือนเราต้องแบกเรื่องเลยนะ
กดดันไหมกดดันไหม
กดดันไหม
ก็มีมีกดดันนิดนึงครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะอ่าคือเราอ่ะผมแบบค่อนข้างค่อนข้างดีใจแล้วก็ผ่อนคลายที่แบบเรามีน้องปลั๊กคือน้องปลั๊กก็คือเก่งมากแล้วเรารู้สึกว่าเออเรายังไงรอดอยู่แล้วถ้าเกิดมีน้องปลั๊กครับ
ครับผมส่วนตัวผมก็กดดันเล็กน้อยครับ แต่ว่าก็ทำเต็มที่ในในทุกๆอย่างครับก็แบบทำไปก่อน
แอบขอเทคนิคจากพี่จันบ้างไหมครับ
ผู้จัดกดดันไหมครับ
ผมว่าผมเชื่อว่าต้องได้แน่นอนครับ
แสดงว่าพี่จันต้องแนะนำน้อง
เข้าด้วยกันเยอะค่ะ ใช่ บอกแล้วหัวหน้าแก๊ง เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแม่นะจ๊ะเออต้องรอติดตาม
แสดงว่าผ่านการเวิร์กช็อปมาด้วยกันแล้ว
ค่ะ ยังไม่ได้เวิร์กช็อปค่ะ แต่ว่าอ่านบทแล้วคิดว่าสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะในฐานะผู้ใหญ่ไอ้ในฐานะรุ่นพี่เคมีของทั้งคู่แล้วเป็นไง
คือเขาได้ทำการ cast มาแล้ว มั่นใจแล้วว่าแบบว่าเขาต้องเข้าขากันได้ด้วยดีทั้งสองคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบว่าต้องไปรอดูหน้างานว่าแบบจะเสริมเติมแต่งอะไรเข้าไปได้บ้าง ระหว่างมุกของเจ๊กับน้องๆก็คอยดู
ข้างๆเก๋บ้างข้างๆเก๋บ้าง
ๆแนะนำตัวหน่อยลูกแนะนำตัวก่อน
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเอย่าอรพันธ์รับบทเป็นยี่หวาใน Wedding Plan The Series นะคะ
สวัสดีค่ะ เคสศศิสรันค่ะ รับบทเป็นมารีนใน Wedding Plan The Series ค่ะ
คู่เราเป็นยังไงคะ character คร่าวๆลูกครับ
ค่ะ ก็ character ยี่หวาคร่าวๆนะคะ ยี่หวาเป็นว่าที่เจ้าสาวของพี่สายลมค่ะ แล้วก็นิสัยส่วนตัวนะคะก็จะเป็นคนมีความมั่นใจสูงมากเลยค่ะ มีความฉลาด มีความน่ารักสดใสนะคะ แล้วก็เวลาที่อยู่กับมารีนแฟนสาวของเขานะคะ ก็จะน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะมารีนะคะก็จะเป็นนักแปลแล้วก็นางแบบค่ะเป็นคนที่มีความจริงใจแล้วก็เวลาที่อยู่กับยี่หวาก็จะมีความน่ารักเหมือนกันค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลยเหมือนกันใช่ไหมเป็นยังไงบ้างลูก
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากๆค่ะที่ได้มารับบทบาทเอ่อเป็นผู้หญิงที่รักมีความรักกับผู้หญิงนะคะแล้วก็คือมีความดีใจมากๆที่แบบว่าขอบคุณทางพี่เมย์แล้วก็ทางมีไมวายด้วยที่ให้โอกาสที่ให้พวกหนูได้รับบทบาทนี้ค่ะ
ของเคสก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเลยแล้วก็ตอนนี้เราทุกคนก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็อยากจะขอบคุณโอกาสทางมีไมวายขอบคุณพี่เมย์มากๆค่ะ <chuckles>
โอเคค่ะอ่ะพี่เมย์ค่ะฝากอีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะได้ชมกันเมื่อไหร่ on ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะ
ค่ะก็สำหรับ Wedding Plan The Series นะคะแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับงานแต่งแต่ว่าความลับของคู่บ่าวสาวคู่นี้มีความลับที่ทำให้ทุกคนได้ร่วมรุ้นร่วมติดตามแล้วก็มีความสับสนอลหม่านในเรื่องราวแน่นอนค่ะก็อยากจะให้ทุกคนร่วมรุ้นร่วมติดตามไปพร้อมกันกับ Wedding Plan The Series นะคะ on air ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าค่ะวันวันพุธที่สิบสี่มิถุนายนค่ะ
มี edit ไหมคะคุณพี่จะ edit ไหมคะ edit ไหม
มีไหมคะ พี่อาร์มองหน้าแบบ
พี่พี่อา
edit ไหม
พี่อาบอกว่าอีกทีไหม
อ่าโอเคเอาใหม่หนึ่งสองสามอ่ะ
เออให้เร็วๆนี้
ขอโทษค่ะ
<laughs>
ค่ะก็ ค่ะก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะคะก็ขอฝากติดตามบรรยากบรรยากาศรักมาจากไหนลืมโมคำเพี้ยนเลย
Wedding Plan Wedding Plan
เออค่ะค่ะอ่ะสามสองค่ะก็ขอฝาก Wedding Plan The Series ด้วยนะคะทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะค่ะมีฝากนิดนึงฝากแฟนๆ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะซีรีส์ไทยจะไปไกลได้แค่ไหนต้องฝากให้ทุกคนเนาะให้กำลังใจนะคะแล้วก็ฝากให้ทุกคนสนับสนุนเพื่อเพื่อให้อีกหนึ่งผลงานของคนไทยนะคะได้ได้ไปไกลสู่ระดับโลกนะคะฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
insert หน่อยครับผม
ขอบคุณนะคะ
insert หน่อย